เป็นหน่วยหลักในพื้นที่ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขแล้วก็เครือข่ายอื่นๆนะคะก็อาจจะต้องไปดูในเรื่องของปัญหาหรือ pain point ด้านสุขภาพด้านสาธารณสุขในพื้นที่นะคะว่ามีปัญหาที่สำคัญคืออะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็น จากการจัดทำแผนสุขภาพของเขตเองนะคะหรือจากเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นสสสหรือสชนะคะที่ลงมาช่วยทำในเรื่องของธรรมนูญสุขภาพนะคะเราสามารถใช้ข้อมูลจากในส่วนนี้นะคะ มาที่จะทำโครงการนะคะเพื่อขอรับการสนับสนุนในการที่จะแก้ปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่หรือเพื่อการส่งเสริมสุขภาพของประชากรในพื้นที่ของเราได้นะคะ ในส่วนของสำนักอนามัยเองนะคะเราก็มีการ สนับสนุนนะคะสนับสนุนในเรื่องของการดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จัดทำเว็บไซต์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการขอรับการสนับสนุน การจัดทำโครงการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครนะคะระเบียบประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะหรือแม้กระทั่งการจัดทำโครงการตัวอย่างนะคะโครงการตัวอย่างซึ่งเราเอาขึ้นไว้ในเว็บไซต์นี้ด้วยนะคะซึ่งทางผู้เครือข่ายภาคประชาชนหรือผู้ที่สนใจในการที่จะทำโครงการเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูได้ว่าในบริบทของพื้นที่ของเราเองเนี่ยหรือว่าปัญหาด้านสาธารณสุขในพื้นที่เราเองเนี่ยที่มีสอดคล้องกับโครงการตัวอย่างที่เราเอาขึ้นไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการด้าน โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โครงการทางผู้สูงอายุเราก็มีตัวอย่างโครงการท่านก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้แล้วก็เขียนให้เหมาะสมกับแต่ละบริบทของพื้นที่ได้เลยนะคะซึ่งประชาชนนะคะ ได้มีโอกาสที่จะร่วมในการดูแลสุขภาพของตนเองเนาะผ่านการใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครนะคะในการ สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคในพื้นที่นะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้เรามีเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานครอยู่พอสมควรนะคะเราก็อยากให้ ภาคส่วนโดยเฉพาะภาคประชาชนนะได้มีการจะทำโครงการเนี่ยค่ะมา ขอรับการสนับสนุนเยอะๆเพราะว่าผลสุดท้ายเนี่ยเมื่อเราทำโครงการนี้เราก็คาดหวังว่าประชาชนเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือ รู้จักการในการสร้างเสริมสุขภาพหรือการป้องกันโรคของตัวเองหรือของคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เราก็จะลงพื้นที่ไปให้ความรู้ตามชุมชน ให้ความรู้กับอสสนะคะ ให้ความรู้เรื่องการใช้เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพที่ถูกต้องนะคะ และเกิดผลสำเร็จสูงสุดค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอชุมชนเขารับทราบ เขาก็จะเริ่มรวมตัวกันนะคะ แล้วก็มาปรึกษาที่เขตว่าเขาอะอยากจะดูแลสุขภาพคนในชุมให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคเนี่ยเขาควรจะทำยังไงนะคะ เราก็จะมีพี่เลี้ยงเนี่ยคอยลงไปช่วยให้คำแนะนำเขา แล้วก็รวมตัวกันแต่ละชุมให้ความรู้ว่าการเขียนโครงกองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยเราควรจะทำยังไง มีขั้นตอนยังไง การที่โครงสปสช.จะประสบผลสำเร็จนะคะ มันต้องเกิดจากการมีส่วนร่วมภาคประชาชน เขาต้องลงมือทำ ประชาชนจะได้รู้ถึงผลลัพธ์ที่เขาได้รับ เขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คือปัญหาอุปสรรคที่เราพบเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ย ประชาชนนะคะที่เราไปอธิบายเขาอะเขาไม่เข้าใจวิธีการเขียนโครงการนะคะ วิธีการใช้จ่ายงบประมาณว่าการใช้งบประมาณเนี่ย ก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าแล้วใช้เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ พอได้รับเงินไปแล้วโครงการที่นำไปทำเนี่ยบางทีประชาชนก็ไม่มาร่วมเพราะไม่เข้าใจจริงๆว่า ทำไปเพื่ออะไรจะได้ประโยชน์อะไร เราก็ต้องไปคุยกับชาวบ้านให้เขาเข้ามาร่วม คืออยากจะเรียนทุกท่านว่าการใช้งบกองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยปลอดภัยไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น แล้วงบกองทุนเนี่ยเมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ย ดีต่อคนในชุมนะคะ ทั้งตัวเขาแล้วก็ทุกคนในชุม เพราะว่าจะทำให้คนในชุมเนี่ยสุขภาพแข็งแรง อยากจะสนับสนุนให้ทุกชุมชนนะคะ ทั่วไปทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะหันมาใช้งบกองทุนหลักประกันสุขภาพค่ะ
ภาษีเจริญเรามีข้อดีตรงที่ว่าเป็นจุดเด่นก็คือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน จะค่อนข้างเข้มแข็ง นะคะ เพราะว่าประชาชนอย่างที่ทราบว่าณปัจจุบันนะคะต้องบอกว่า super aging แล้ว แล้วก็เครือข่ายของเราเราก็จะมีหลายกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มสตรี แล้วก็เรามีสถาบันการศึกษานะคะจากภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมดำเนินการในส่วนของกองทุนหลักประกันสุขภาพ เพราะฉะนั้นภารกิจโดยตรงของเขตต้องบอกว่าไม่ใช่อำนาจ แต่เป็นบทบาทแล้วก็เป็นหน้าที่ที่เราร่วมดำเนินการร่วมกับชุมชนต่างๆ
คือถ้าสมมติว่าชุมชนมองไม่เห็นปัญหาตัวเองนะ เราชวนแก้ไม่มีประโยชน์ เพราะเขาอยู่ได้กับสภาพแวดล้อมนั้น เพราะเขาต้องเป็นคนแรกที่มองเห็นปัญหาของเขาและอยากแก้และลุกขึ้นมา